ค่ะช่วงที่สองของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
เมื่อไหร่แขนเราจะลดสักทีอ่ะเราก็อย่างนี้ทั้งวันนะ
ออกกำลังกายอย่างนี้ทั้งวันนะ
อันนี้อันนี้ก็ทำเยอะแล้วนะ
อันนี้ออกเยอะเกิน
ทำเยอะแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ออกเยอะเกินใช้พลังงาน
ทำไปทำมาแขนเริ่มบวมบวมบวมขึ้นน่ะคุณ
เออทำไมต้น
เออ
เออ
แขนเราใหญ่จังเลยอะช่วงนี้
เอ อ อืม
เดี๋ยวต้องลดความอ้วนนิดนึง
วันหลังไปยืมอะไรดีอะ
ก็ช่วงนี้มันหน้าทุเรียนอะพี่เจนก็ต้องเห็นใจกัน
มันเกี่ยวเปล่า
คุณกินเยอะปะ
หน่อย
เออไม่กินไม่กินแต่ตากฝนเยอะ
ทุเรียนกินเยอะไหม
พอตากฝนปุ๊บเหมือนไม้อะพี่เจนบวม
บวม
บวมบวมฝนมันตกเยอะ
ดิฉันดิฉันโกรธอ่ะโป้ง
งงเลยอะ
โป้งโป้ง
คุณผู้ชมอย่างงงนะคะ
มุกมุกมาแต่ไกลมุกมาแต่ไกล
อ๋อ
ลากมาตั้งแต่หน้าปากซอยมุกอะ
เพิ่งอ๋อเพิ่งอ๋อ
ดิฉันไม่ดิฉันกินทุเรียนเยอะไหมก็ ครั้งละสองกิโล
โอ้โห
โห
แต่สองกิโลนี่คือตอนที่มีเปลือกด้วยนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่ากินทีหนึ่งสองกิโลแล้วมีเฉพาะเมล็ดกับกับเนื้อนะ
อ๋อ
อย่างนั้นป่านนี้ดิฉันดิฉันคงเป็นคุณอ่ะ
พอปอก
สองโลสองโลพร้อมเปลือกก็สองร้อยแล้วพอละแพงกว่านั้นกินไม่ไหว
ใครบอกหน้าตาขี้เหนียวอย่างนี้บางกะปิ
ถูกกว่าร้อยอีกใช่ไหม
เรื่องอะไรคุณผู้ชม save cost ได้นะคะตาม
เออ
เออ
ตามพี่เจนไปเที่ยวตลาดบางกะปิเออ
อืม
เออ
แต่ก็เลือกดีๆหน่อยนะ แหมดีใจมากวันนี้ซื้อหมอนทองมาให้กินทุกคนบอกคำเดียวเลยใครบอกหมอนทองเขาเขียนไว้หมอนทองเลอ
เออ
โดนหลอก
อืม
ทำไมอ่ะดูยังไงอ่ะมีวิธีดูด้วยเหรอ
อืม ดิฉันไม่เคยดูเลยคุณก็เขียนหมอนดิฉันก็หมอนอะ
ก็เราไม่ใช่ชาวสวนเราจะไปรู้ได้ไงอ่ะ
เออแล้วรู้ได้ยังไงอ่ะพี่เจน อันไหนหมอน อันไหนก้านยาวคุณมันก็เหมือนกันเนาะ
อันไหนชะนี อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก้านยาวก้านก็ยาวสิ
อ๋อ ดูที่ก้านได้
เออ
แล้วถ้าหมอนทองกับชะนี
ถ้าชะนีก็ต้องดูว่าหน้าตาทุเรียนเหมือนชะนีหรือเปล่า
ทำไม ถ้าเหมือนชะนีน่าจะเป็นยังไง
เออถ้าหมอนทองมันก็เป็นทองทองฮะ
เออมันก็จะเป็นสีทอง
อ๋อสีทองทอง
เออแต่
ถ้าถ้าชะนี
อ๋อ
แต่คุณผู้ชมอย่าเชื่อนะ <laughs> อันนี้คือรับส่วนตัวเพราะโดนหลอกบ่อย
เอ
อ๋อไม่เสมอ
<laughs> เออ
อ
ไป
อืม
แล้วสำหรับเบรกนี้
ทุกรอบโดนหลอก
อ๋อ นี่เสมอไปแล้ว
อ๋อสำหรับเบรกนี้เราจะคุยอะไรลืมเข้าเรื่องใช่ไหม
เราจะคุยอะไร
คุยเรื่อง
เอ
คุยเรื่อง
สาวคน
อ
สาวเอสเธอร์กัน
นี้สาวเอเธอร์เออ
นี่แหละตกลงกันไม่ได้อันนี้
ตกลงรู้จักไหม
ไม่ซึม
เอเธอร์ไงที่เล่นเรื่องคุณชายอ่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าคุณชายคนไหนจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน
แต่เขามาโด่งดังเรื่องเล่และตีไง
อืม
อ๋อ
และตีก็ไม่เคยเห็น
เออเล่นลาตียาก็ไม่เคยดูเหมือนกัน
อ่าอย่าไปบอกคุณผู้ชม
เอ้ย เอ้ยแต่
<laughs> เราต้องเป็นผู้เชี่ยวชา
เออ
เรา
ญ
เคยดู
ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ
เคยดู
เออเพราะ
สิ
เคยดู
น้องเอสเตอร์เขาเก่งนะเขาน่ารักอยู่อืม
อืม
ค่ะสวยสวย
หันมามองหน้ามองหน้าก็สวยอยู่แล้วแหละคุณก็เป็นนางเอกไม่ใช่ตุ๊กโกง
น่ารัก
แต่เราก็สวยใกล้เคียงเขาอยู่นะ
ตอนนี้ตอนนี้เป็นกระแสจิ้นกับเป็นกระแสจิ้นกับชอน
เข้า เอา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 จริงเหรอ
ชอนจิน
เอาจริง
ดิฉันจะลุกเข้าห้องน้ำก็บอกก็สวย
จอนจอน
ตอนนี้เป็นยัง
ก
อืม
ไงก็ระแสจิ้น
เรตติ้งไม่ตก
อืม ใช่จิ้นกับชอน
ก็ตั้งแต่เล่นเรื่องเล่นและตีเนี่ยก็คือเรตติ้งแบบดีเออ
อืม
เพราะว่ามันตีไง
ทำให้แบบว่า
<laughs> มันตีมันก็เลยดัง
พอพอดังปุ๊บเนี่ยมีงานอีเวนต์ติดต่อเข้ามาไม่เว้นแต่ละวัน
อ่
อ
เลยเออให้ไปออ
า
ืม
กงานคู่กัน
ดูซิว่าเขาจะเป็นคู่
อืม
กันหรือเปล่า
คู่จิ้นกันจริงๆหรือ
มันแปลว่าอะไร
คู่
เปล่า
นี่แปลว่าอะไรนี่แปลว่าอะไร
จิ้นคู่จิ้น คู่จิ้นไง
อ้าวเหรอเออเออสัญลักษณ์
เออแล้วพี่เจนว่าคู่อะไรไอแบบนี้นี่คู่อะไร
<laughs> อ่าไปฟัง
อ่
อ่า
กันดีกว่าป่ะ
าค่ะ
ค่ะ
เปิดกล้องแล้วค่ะเดือนหน้าน่าจะมีการ fitting แล้วก็สิ้นเดือนอาจจะมีการเริ่มถ่ายทำแล้วค่ะ เรื่องนี้เล่นกับพี่ชอนค่ะค่ะหนูว่าแล้วแต่คนมองค่ะแต่ว่าเราในฐานะนักแสดงไม่ว่าเราร่วมงานกับใครเราก็พยายามทำเต็มที่ของเราที่สุดแล้วก็พัฒนาฝีมือของเราไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ความสัมพันธ์หนูว่าฐานะที่เป็นอยู่ตอนนี้มันก็ดีอยู่แล้วค่ะดูแลกันไปแบบพี่แบบน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรายังต้องร่วมงานกันอีกเยอะค่ะพี่เขาเป็นคนน่ารักค่ะเขาเป็นคนให้เกียรติเขาเป็นสุภาพบุรุษอืมเขาก็ตามสไตล์เขา
ค่ะต้องบอกว่าเนาะจิ้นไม่จิ้นก็
ค่ะ
แล้วแล้วแต่แล้วแต่
รอดูกันต่อไป
ค่ะ
แล้วแต่แล้วแต่เพราะยาย่าเงียบเดี๋ยวก็จะมาว่าอีก
อะไรแล้วแต่แล้วแต่
เออแล้วแต่ยาย่าไงจิ้นก็จิ้น
แล้วแต่ เอาจิ้นจิ้นจิ้นกับชอนจิ้นกับชอน
อืม จริงๆเราไม่น่าจะคุยเรื่องนี้นะคุณอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องแล้วทันเปล่าจูนปื๊ด
แล้ว ทำไม อ่ะ ทานเรื่องหน้าเด็กอ่
อ่าโอเคอ่า
เออเรื่องนี้น่า
า
จริงๆเรารวมกันแล้วหน้าเราแก่นะ
สนใจกว่า
อืม
จริงเหรอ
ทำไมเราต้องมาคุยหน้าเด็ก
อย่าใช้คำว่าเรา <laughs> อย่าอย่าใช้อย่าใช้คำว่าเราค่ะท่านผู้ชม
ไม่จริงๆยอมรับนะว่าตัวหน้าตัวเองอ่ะค่อนข้างแก่
อืม
เหรอ
อืม ค่อนข้างเหรอ
จริง
โอ้โห
ค่อนข้าง
เขาไม่แก่นะเขาไม่แก่ฮะ
ทำไม
ดูดิ
น่ะหืม
ไม่แก่
ไม่จะบอกว่าบอกว่าอายุยี่สิบเก้าย่างสามสิบเงี้ย
อ่า
โอ้อย่าพูดเรื่องอายุไปไปไปกินอะไรแล้วดีแล้วกัน
เออ
คุณผู้ชมคะ
ลมเย็นดีลมเย็นดีค่ะท่านผู้ชม
เปลี่ยนไปเรื่องอื่น
วิตามินที่ต้องกินนะอีฉันนึกง่ายๆเลย
เออ
เอ อี ซี กินเข้าไปเลย
เอะ
เอช่วย
ไม่ใช่เปิดประชาคมอาเซียนพี่เจน
เอ อี ซี พี่เจเข้าใจว่า
ก็บอกให้กินวิตามิน E แล้วก็ C
อ๋อแต่เอ
วิตามิน อี แล้วก็วิตามิน
เอไม่ใช่
เอตาชาบีนะคุณเอตานะ
ซี
อ๋อช่วยเรื่องสายตาด้วยอืม
เออเออคุณนี่ก็ลึกไปถึงไหนแล้วล่ะหรือว่า
ค่ะ
ไม่
ยาว
ก็ลึกไปถึงถึงอาเซียนและ เอ อี ซี อ่ะถ้าไม่เจน เอ อี ซี ก็อาเซียนแล้ว
เอาก็กินวิตามิน เอ อี ซี เป็นไรไป
ก็ถ้าถ้าเรากินเป็นประจำเนี่ยหน้าเราจะเด็กลงหกปีเลย
อ๋อ ถ
เหรอ
นะ
ูก
คุณผู้ชมคะดิฉันกินวันละ สองพัน กรัมตอนนี้น่าจะเด็กไปสักหก หก สามสิบหก
จริงเหรอ
ห้ามหลอกลวงท่านผู้ชม
สาม
พี่เจนพี่เจนห้ามหลอกลวงท่านผู้ชม
ซูมกล้องมาใกล้ๆ
วันนี้ดิฉันก็สวยอยู่นะคุณหน้าเด็กอยู่นะคุณแค่แค่ไม่ได้นอนสอง
เฮ้ยหน้าเด็ก เออ
ไม่ได้นอน
วัน
เออนี่ขนาดไม่ได้นอน
เพราะว่าไปงานบวชมา
ยังเป๊ะยังเป๊ะ
ขนาดไม่ได้นอนนะยังเป๊ะเวอร์
อืม
เอออย่าดูใกล้ๆนะเอาปีเวอร์
อืม ใครแบบว่ามีคนในครอบครัวสูบบุหรี่มั้งไหม
เพราะว่า มีโอ๊ยแต่ไม่มี
อย่าไปอยู่ใกล้นะ
เดินตามท้องถนนนะมียักษ์ก็ปิดเหมือนกันนะกลัวกลัว
นี่
อืม
หน้าแก่
ไปเดินทำอะไรตามท้องถนนให้เขาดูดบุหรี่ใส่
รอรถ
ไม่ใช่เออรอรถอะไรอย่างงี้ก็ให้เดินข้ามห้าง
แล้ววันหลังก็ไม่ต้องไปรอ
ไม่ไม่เพราะ
ขึ้นเลย
ไม่นี่เลี่ยงแล้วนะ นี่ นี่อย่าเรียกแล้วนะอย่ากลัวกลัวกลัว
เลี่ยนมากเลยใช่ไหมคนสูบบุหรี่
เขาบอกว่าให้แปรงฟันด้วยหน้าถึงเด็ก
อืม อืม เกี่ยวเหรอพี่เจน
ใครไม่แปรงมั่งอ่ะ
เอออย่าเพิ่งเกี่ยวไหมเนี่ยเกี่ยวไหมมันเกี่ยวยังไง
แปรงฟันและใช้ไหมขัดฟัน
อ๋อใช่
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เวลาฟันขาวอ่ะขาวสะอาดอ่ะมันก็ไอ้นี่ไงดูเด็กลง
ไหน
เวลา
อืม
ดูดิ
ฟันขาวอืม
ก็คือทั้งแบบไม่อยู่ใกล้คนสูบบุหรี่แล้วก็แปรงฟันขัดฟันด้วยเนี่ยทำให้หน้าเด็กลงเจ็ด
เอ อ ใช
เอาจริงเอา
ปี
่
จริงเลยเหรอเอา
จร
เจ็ด
จริงเลยเหรอแล้
ิง
ปี
วบอกมาเอาจริงมากเลยหน้าตา
เอาจริง
เอาจริงพี่เจน
เคยเคยขัดบ้างไหม
ไม่เคย
เออมันเป็นปัญหา
เรื่องนี้เลยสำคัญพี่เจน
ดิฉันให้ให้คุณไหมขัดฟัน
ทำไมอะฟันจะอย่าแปรงฟันทุกวันทุกทุกทุกวันตรุษจีน
ที่เหลือไม่ต้องแปรง
พี่เจน เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเราเรื่องนี้เรื่องนี้มีเซ็ก เอาเรื่องมีเซ็กมีเซ็กก็ช่วยได
ไอพี่เจนอธิบาย
้ เออเรื่องนี้พี่เจนอธิบายเร็วหยุดขำเร็วคุณผู้ชม
อ่ะ อ่ะเรียนข้ามได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้
้
ฮะ
เรื่องนี้มีเซ็ก
ยุ่งอดีตข้อนี้อ่ะ
เพราะว่าพี่เซ็กพี่เจนไม่มีใช่ไหมตอนนี้
ทุกครั้งที่หนึ่งจุดสุดยอดจะอ่อนเอ้ยจะอะไรนะแก่ จะจะแก่ลงหนึ่งปีเอ้ยแก่ลงหรือแก่ขึ้นนะงง ยังไงยังไงแก้ให้หน่อยเร็วแก้ให้หน่อย
ปีครึ่งถึงแปดปีคุณถ้ามีเซ็กบ่อยๆกลับไปเนี่ยขีดใครดีเนี่ย
เออ เริ่มงง เริ่มงงเริ่มงง เอางี้ดีกว่าไม่ไม่ไหวแล้วพักพักเบรกดีกว่า
เดี๋ยวมาต่อกันว่าเบรกหน้าหน้าเด็กแล้วเป็นยังไงต่อด้วยคลิปต่อค่ะ
เออ ค่ะ ค่ะ